เฮ้ยแบบไม่แน่ใจว่ามันคือผำหรือเปล่า
ครับ
ก็ลองช้อนผำในในบ่อที่เรามีอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ไปเข้าแลบ
ครับ
เซ็นทรัลแลบค่ะแลบอันนี้จะเป็นแลบกลางแล้วก็ถ้าเราตรวจจากแลบนี้ก็คือจะได้มาตรฐานอย.เขาจะรับรอง
สายพันธุ์นี้เรียกว่าสายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์โกโบซ่าค่ะความพิเศษของเขาสีเขาจะสวยค่ะสีเขาจะไม่เขียวเข้มเหมือนเหมือนอันอื่นๆเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็พบมากที่สุดเลยในประเทศไทยอันนี้คือไข่ผำธรรมดาที่ไม่มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์นะคะ
อืม ครับ
เขาจะเม็ดเล็กแล้วก็ละเอียดสีเขียวสวย
เม็ดเล็กมากเขาโตได้อีกไหมเนี่ย
ก็คือเขาเป็นพืชที่เล็กที่สุดในโลกอยู่แล้วค่ะคำว่า
อืม
โตได้กว่านี้อีกไหมมันก็อาจจะได้นิดนึงแต่มันก็คือไม่ได้ตามนี้แล้ว
สายพันธุ์นี้ชื่อว่า
ต้องต้องต้องดูมือพี่ด้วยว่ามีเม็ดติดไหม
โอ้โห
ติดมาเม็ดนึง
โอ้โหออกหมดเลยเหรอ
โอ้ยหลายเม็ดเลยหลายเม็ดเลยล้างมือเดี๋ยวรบกวนพี่ล้างมือหน่อย
ครับ โอ้โหอย่างนั้นเลย ครับ
เอาแล้วสมมติสายพันธุ์อื่นมันเข้าไปแทนมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ่ะ
มันก็จะมั่วซั่วกันเราก็ต้อง
อ่าเวลาขายมันก็ไม่ได้อ่า
ไปคัดแยกอีกคัดแยกรอบนึงอะสี่พัน
โอ้โห
สี่พันบาท
ไปส่งห้องแลบอะนะ
ใช่
อันนี้สายพันธุ์อะไร
อันนี้ก็คือจะเป็นสายพันธุ์อะไรซ่าอะไรซ่านี้คือจะมีเม็ดที่ใหญ่ที่สุดละ
มือซ้ายผมจะไม่จับอะไรเอ
อ่าได้ได้มือซ้าย
อไม่น่าเฮ้ยอันนี้เม็ดใหญ่อะ
ใช่ค่ะมันจะสากๆพี่ลองอย่างเงี้ยดูค่ะ คึงคึงดูอันนี้จะสาก
เออว่ะเป็นเม็ดเหมือนทรายอ่ะท่านผู้ชม